สวัสดีค่ะ แล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาเริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ จิตใจเบิกบานในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาทุกๆเช้าขอให้มีรอยยิ้มเบิกบานนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันปีใหม่ค่ะ โบก็เอาน้ำหอมที่โบคิดว่าโบจะมาใช้ฉลองวันปีใหม่นะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนในช่วงพฤศจิกาธันวานะคะโบก็จะเริ่มหาน้ำหอมค่ะ อาจจะเป็น gift set นะคะ หรือว่าเป็นขวดจิ๋วช่วงสิ้นปีนะคะ ก็จะมีเทศกาลจัดของขวัญเลยแบบนี้นะคะ มาเจอสองขวดนี้นะคะ ไม่ใช่ขวดจิ๋วแล้วก็ไม่ใช่ gift set ด้วยเป็นกลิ่นที่โบคิดว่ามันดีมาก แล้วก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ขวดที่ชื่อว่า Jardin de Yuzu ค่ะ มาจากบ้าน VIVE Perfume ค่ะ ขวดนะคะก็ค่อนข้างมินิมอลค่ะ ฝาจะเป็นฝาไม้แบบนี้เลยนะคะ คือเป็นอะไรที่โบคิดว่าทำได้ดีเกินราคามากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น Eau de Parfum นะคะ ส้มนะคะคือผลไม้มงคลค่ะ เรากำลังเข้าสู่สายมูกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือขอความมงคลก่อนแล้วกันต้นปี แล้วก็ต้น Yuzu นะคะ ก็มีความแข็งแรงค่ะ อายุยืนยาวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคนะคะ ก็สื่อถึงความที่อยากจะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่กลิ่นมงคลกลิ่นนี้ก่อนนะคะ <laughs> อ่ะก็จะเป็นสเปรย์แรกของวันค่ะ สเปรย์ของเขาก็ดีเลยนะคะ หอมมาก โห กลิ่นเขากระจายขึ้นมาแบบดีมากๆ หุยหอมมาก <laughs> ยังไม่ทันดมเลย คือแบบ มันเป็นกลิ่นที่สร้างรอยยิ้มแห่งความสุขอะสำหรับการดมกลิ่นนี้เลยนะคะ โอ้ยใช่เลยอะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับกลิ่นที่มีความไบรท์มีความสดชื่นของกลิ่น Yuzu นะคะ คือกลิ่นของ Yuzu อะค่ะ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เขาไม่ใช่ส้ม แต่เขามีกลิ่นคล้ายกับเลมอน แล้วก็เกรปฟรุต ได้โทนกลิ่นของ aromatic แบบยังบอกไม่ถูกเลยอะค่ะ มีความแบบผ่อนคลาย เออ แล้วก็กลิ่นส้ม Yuzu นะคะ ก็มีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่งด้วยก็คือช่วยเรื่องของความคลายเครียดแล้วก็ผ่อนคลาย ซึ่งตัวนี้คือมา มาแล้วนะคะ ความผ่อนคลาย ความ aromatic ความแบบสดชื่นสบายนะคะ อืมแล้วก็ตามมาด้วยความหวาน หวานมากกว่าเปรี้ยว โทนเปรี้ยวคือไม่มีเลยนะคะ แล้วเขามีโทนของความสะอาดสะอาด กลิ่นนี้โทนสะอาดมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบ bright มาก สร้างความสดชื่นได้ดีจริงๆสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นะคะ ผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ การกระจายตัวคือดีมากๆนะคะ ตัวนี้ ตอนที่โบซื้อกลิ่นนี้เนี่ย อันนี้คือโบเปิดเพิ่งเปิดใช้นะคะ วันที่โบสเปรย์ใช้ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเขากระจายตัวแล้วก็ติดทน คือจะอยู่ที่บนผิวโบเนี่ยคือค่อนข้างนานมากๆเลย อืมใช่เลยเป็นกลิ่น สำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ๆ คือสำหรับตัวนี้นะคะ Jardin de Yuzu อยากจะให้เพื่อนๆไปลองค่ะ เพราะว่าเขามีเคาน์เตอร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของคนไทยผลิตมาเพื่อคนไทยขายที่ประเทศไทยนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกก็คือ <laughs> ไม่สามารถหาซื้อได้แน่นอนอันนี้คือของคนไทยแน่นอนนะคะ บ้านนี้เข้าไปนะคะสามารถเลือกได้แบบไม่ยากเลย เพราะว่าแต่ละกลิ่นเขาบ่งบอกบุคลิกลักษณะของเราได้อย่างชัดเจนอย่างโบจำไม่ได้นะคะว่ามีกี่กลิ่นอาจจะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วโบ test ไปแทบจะทุกกลิ่นเลยนะคะ จนกระทั่งมาตัวนี้ตอนแรกก็คือในใจก็คือ ไม่เอา <laughs> เพราะว่าในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยเลือกน้ำหอมโทนส้มมาเป็นน้ำหอมส่วนตัวนะคะ คือค่อนข้างน้อยมากที่เป็นแบบออกมาเป็นโทนส้มส้มๆอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยมีเลยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้โทนส้มจ๋าค่ะ เอ่อ อ๋อเล่าก่อนก็คือไปบ้านเนี้ยก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าทุกๆกลิ่นจะมีความแตกต่างตามแต่ละสไตล์ของกลิ่นเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเลือกง่ายนะคะสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยเลือกได้ไม่ยากเลยคือสาม <laughs> เลือกแบบไม่ยากเลยคือตัดทิ้งตัดทิ้งนะคะ จนทั้งเหลือกลิ่นที่ชอบเนี่ยคือเลือกได้เลยเป็นบุคลิกของเราในแต่ละบุคลิกนะเออในความรู้สึกของเราเนี่ยถ้าชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองไปเลือกดูสำหรับบ้านสำหรับคนไทยค่ะกลิ่นแรกค่ะ Jardin de Yuzu ค่ะ ชอบมากๆค่ะ แนะนำอันนี้ highly recommend เลย กลิ่นแรกนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นของคนไทยอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ตัวนี้ก็ มีฐานการผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เพื่อขายชาวโลกค่ะ เพื่อ present นะคะ ประชาสัมพันธ์ความเป็นคนไทยนะคะ ก็คือกลิ่นของแบรนด์ Parfums Dusita ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของบ้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นโทนที่คุณพลอยยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เป็นโทนโกรมานค่ะนะคะ ตัวนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขวดของเขานะคะ ก็จะ จับถนัดมือแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ของเขาจะมีอยู่ที่ฝาด้วยอย่างนี้นะคะ เขียนคำว่า Dusita นะคะ เฮ้ย <laughs> เป็นอารมณ์นี้ คือ happy นะคะ ที่เลือกน้ำหอมเริ่มต้นปีแล้วถูกใจค่ะ ก็คือกลิ่นนี้นะคะ กลิ่นที่ชื่อว่า อ๋อลืมบอกชื่อค่ะ กลิ่นชื่อว่า La Rhapsodie Noire ค่ะ ตัวล่าสุดของคุณพลอยนะคะ บ้าน Parfums Dusita ค่ะ คือเขาเปิดมาด้วยกลิ่นของกาแฟค่ะ เป็นกาแฟที่แบบสดชื่นนะคะ ใครเป็นคอกาแฟเนี่ยโบเป็นคนติดกาแฟมากแล้วต้องกินทุกๆวันนะคะ ได้กลิ่นกาแฟแล้วมีความสดใสนะคะ คือมันเป็นแบบเปิดสมองเลยนะ ตัวนี้คือเปิดมาด้วยกลิ่นกาแฟที่มีความสดชื่นก่อนนะคะ อืม คราวนี้ก็จะตามมาด้วยกลิ่น boozy ค่ะ แบบที่รับได้นะคะ ไม่ได้กึกมากจนเกินไป ไม่ได้ขมจนเกินไปค่ะ เป็นกลิ่น boozy ของเหล้าลัมค่ะ มาผสมกับกลิ่นของกาแฟ ตอนนี้กลิ่น boozy ก็จะ ผสมรวมอยู่แบบนี้นะคะ แต่กลิ่นกาแฟจะมาเต็มแหละ คราวนี้กลิ่นกาแฟเนี่ยจะนึกถึงเมล็ดกาแฟค่ะ ถ้าใครมีเครื่องชงที่บ้านนะคะ เปิดโถ เพื่อดมเมล็ดกาแฟที่เราใช้นะคะ เราจะได้กลิ่นของความ dark ความ deep แต่ว่าหอมมากๆของคนชอบกาแฟ คอกาแฟก็จะชอบ แน่นอนจะมีความรู้สึกว่าแก้วเนี้ยเข้มแน่ๆ กึกแน่ๆนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะเป็นกาแฟมาเต็ม full body เลยนะคะ ทำให้นึกถึงบรรยากาศที่คุณพลอยพยายามจะสื่อสำหรับกลิ่นนี้นะคะ ก็คือนึกถึงบรรยากาศในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ที่มหานครปารีสนะคะ ที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนมาดื่มกาแฟสังสรรค์กันพูดคุยกันแล้วก็สูบซิก้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าโทนซิก้าที่เขาทำเข้ามาเนี่ยเขารวมตัว tobacco เข้ามาด้วย แต่ว่าโบไม่ได้กลิ่นมากมายจนเกินไปนะคะ พอเข้าสู่ชั่วโมงที่สองอะค่ะ คือกลิ่นนี้ค่อนข้างเปลี่ยนมิติไปเยอะ คือช่วงเปิดเปลี่ยนช่วงชั่วโมงที่หนึ่งก็เปลี่ยน ชั่วโมงที่สองก็เปลี่ยน ชั่วโมงที่สองโบจะได้กลิ่นของลาเวนเดอร์มาแบบเต็มเลย เป็นโครงสร้าง fougère ที่มาแบบ complete เลยนะคะ fougère หรือเฟิร์นนะคะ ก็เป็นโทนกลุ่มกลิ่นน้ำหอมประเภทที่เป็นสมุนไพรอย่างตัวลาเวนเดอร์นะคะ ได้โทนสุขุมนุ่มลึกตามแบบฉบับของการเป็นน้ำหอมผู้ชายอะค่ะ ก็จะมาพร้อมด้วยกับกลิ่นแบบ earthy พวกโอ๊ก พวกมอสนะคะ ผสมกันแบบเรียกว่า complete เลยสำหรับโครงสร้างการเป็น fougère กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นที่หลงเหลืออยู่บนผิวนะคะสำหรับ La Rhapsodie Noire เนี่ย ก็คือจะได้กลิ่นของวานิลา ลาเวนเดอร์ แล้วก็โอ๊กอะถังโอ๊กอะเออ มันเป็นกลิ่นที่ผสมรวมกัน คือเขาทำได้ complex มากตัวนี้ บางครั้งโบก็ได้กลิ่นของกาแฟ บางครั้งก็ได้กลิ่นลาเวนเดอร์ บางทีก็ได้กลิ่นของวานิลา ลงตัวมากๆ complex นะคะ เรียกว่าตัวนี้ประทับใจเลยนะคะ การกระจายตัวเขาไม่ได้ฟุ้ง จนเกินไปนะคะ เรียกว่ากระจายตัวไม่ไกลมาก ดีกว่านะคะ แล้วก็กลิ่น boozy ก็ไม่ได้มาทำให้เรารู้สึกบาดคมมากจนเกินไป ไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกเรา boozy มากอะไรแบบนี้นะคะ การติดทนเนี่ยค่อนข้างยาว แต่บางครั้งก็ได้กลิ่น บางครั้งก็ไม่ได้กลิ่น เป็นกลิ่นผิวที่เดี๋ยวก็ลอยมาให้เราได้กลิ่น แล้วก็กลิ่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เออ ค่อนข้างมีมิติตัวนี้นะคะ La Rhapsodie Noire นะคะ ก็ออกมาในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะพอดีเลยนะคะ เข้ามาในประเทศไทยได้ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เหมาะสำหรับการรวมตัวกันในครอบครัวนะคะ เฉลิมฉลองปีใหม่ แล้วก็บรรยากาศอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นที่เฉลิมฉลองได้ดีมากเลยค่ะ La Rhapsodie Noire ค่ะ ก็ค่อนข้าง complex มากๆเลยนะคะสำหรับโบก็คือเป็นสองกลิ่นนี้ที่เอามาใช้ในวันปีใหม่นี้ค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะและสองกลิ่นนี้ก็คือเป็นของคนไทยนะคะฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะความหอมนี้ล้ำเกินราคามากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆล่ะคะเลือกกลิ่นไหนในวันปีใหม่บ้างค่ะมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะเขียนข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะโบชอบอ่านค่ะแล้วก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะจะมีอะไรมาแชร์ให้ฟังอีกก็จะเอาน้ำหอมดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ